จุดเด่นอยู่ที่ความใส่ใจในรายละเอียดทำเองทุกอย่างไม่มีซื้อสำเร็จรูปมาก็ลูกค้าติดใจน้ำปลาร้าต้มสุกความคาวจะไม่ค่อยมีจะไม่เค็มจัดคนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้เมนูขายดีเมนูแรกเลยก็คือตำซั่วมีขนมจีนมีถั่วงอกมีกากหมูรสชาติออกกลมกล่อมเมนูที่สองก็จะเป็นไก่ย่างครับจะมีซอสที่เคี่ยวกับสมุนไพรพอทานคู่กับแจ่วมะขามมันก็กลมกล่อมลูกค้าชอบสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้บอก สวัสดีครับชื่อบอสนะครับเป็นทายาทรุ่นที่สองของร้านสมยงตำซั่วครับก่อตั้งมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วก็พัฒนาปรับมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับเปิดมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ จุดเด่นผมว่าอยู่ที่ความใส่ใจในรายละเอียดของอาหารแล้วก็จริงใจกับลูกค้าทำเองทุกอย่างน้ำปลาร้าน้ำปรุงน้ำอะไรทุกอย่างทำเองหมดไม่มีซื้อสำเร็จรูปมาปลาร้าก็เพิ่งต้มกันอยู่สดๆเลยเนี่ยปลาร้าต้มสุกอ่ะมันสะอาดมันอนามัยกว่ามันจะไม่ให้กลิ่นที่มันรุนแรงเหมือนปลาร้าดิบความคาวมันจะไม่ค่อยมีจะไม่เค็มจัดทุกอย่างมาตรฐานคนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้ เมนูขายดีของที่ร้านนะครับเมนูแรกเลยก็คือตำซั่วก็จะเป็นแบบส้มตำรสชาติออกกลมกล่อมแล้วก็จะมีขนมจีนมีถั่วงอกมีกากหมูอะไรอย่างเงี้ยครับเมนูที่สองก็จะเป็นไก่ย่างครับไก่ย่างที่ร้านนี้ก็จะมีน้ำซอสราดจะเป็นซอสที่เคี่ยวกับสมุนไพรหอมเครื่องสมุนไพรจะมี ความหวานนิดนึงพอทานคู่กับแจ่วมะขามมันก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งกลมกล่อมลูกค้าชอบทุกรายเลยเมนูที่สามก็จะมีต้มซุปเปอร์จะใช้ขาไก่เคี่ยวในเตาถ่านถึงสองชั่วโมงให้ขาไก่เปื่อยกำลังดีจะไม่เละแล้วก็เอามาปรุงกับต้มซุปเปอร์ทางร้านครับผมเมนูที่สี่ลาบหมูหมูสับมันก็จะเป็นชิ้นๆหน่อยตัวเนื้อหมูไม่มีมันด้วยเนื้อล้วนๆแล้วก็หนังหมูครับผมก็ขายดีเลยเสือร้องไห้ก็ขายดีที่ร้านก็จะเป็นเนื้อส่วนใบพายหมักย่างแล้วก็ที่ร้านก็จะมีผงเหมือนพริกป่นกับข้าวคั่วปั่นรวมกันแล้วก็โรยใส่ดื่มสั่งทุกโต๊ะครับผม ตอนนี้ที่ร้านสมยงนะครับจัดโปรพิเศษลดกับ LINE MAN มีไก่ย่างลาบหมูตำไทยข้าวเหนียวสองกับเครื่องดื่มเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับโปรคุ้มๆแบบนี้สั่งร้านเราผ่าน LINE MAN เท่านั้นนะครับสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้บอกเดี๋ยวจะทำให้ใหม่แถมข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับ